ตามแนวชายแดนนะครับ ก็ถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งที่ กองทัพบกโดยกองกำลังบูรพาศูนย์การกองทัพภาคที่1นะครับได้ ร่วมกันบูรณาการกับ หน่วยงานทุกหน่วยนะครับในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็น ด่านศุลกากรอรัญประเทศนะครับ ตรวจคนเข้าเมืองนะครับจังหวัดสระแก้ว นะครับตำรวจภูธรในพื้นที่นะครับรวมถึงฝ่ายปกครองทุกส่วนนะครับก็ได้ร่วมกันบูรณาการ ครับในการดำเนินการ รักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนนะครับเพื่อ ความอยู่ดีมีสุข ความปลอดภัยของ พี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนเป็นสำคัญครับซึ่ง ในวันนี้นะครับก็ได้มีการจับกุม ยาเสพติดครับซึ่งก็คาดว่าจะเป็น ยาเคนะครับหรือเคตามีน นะครับประมาณ100กิโลกรัม นะครับมูลค่าก็คาดว่าประมาณ100กว่าล้านบาทครับซึ่งก็ถือว่าเป็นล็อตใหญ่พอสมควร นะซึ่ง ปริมาณขนาดนี้นะครับถ้าหากว่าหลุดเข้าไปในพื้นที่ตอนในก็คงจะ สร้างความ เสียหายเป็นการทำลายชีวิตของพี่น้องประชาชน ชาวไทยพอสมควรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนนะครับซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติก็คงจะถูกทำลาย ศักยภาพไปอย่างนับไม่ถ้วนนะครับซึ่ง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ประเมินค่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อ สังคมไทยต่อชาติบ้านเมืองครับเป็นมูลค่าอย่างที่ประเมินไม่ได้ครับซึ่งการจับกุมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความพยายามความทุ่มเท ของเจ้าหน้าที่น้องๆตามแนวชายแดนทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ร่วมกัน จน เกิดผล ได้จับกุมได้ในวันนี้นะครับซึ่งรายละเอียดก็จะขอให้แต่ละหน่วยงานได้เรียนชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ